เป็น react
เสียงออกไหม
อะไรอ่ะ เอาไม้เอาไม้จ่อนะ ลำโพงอยู่ไหน
อะไรเนี่ย
เป็นลิงตัวท้ายเลย อ่านไม่ทัน อ่านไม่เขาเรียกว่าเป็นความสามารถของ
ใช่เป็นคำอวยพร
เย้ ให้ ลิงอายุ สิบเจ็ด ปีได้กล่าวอะไรสักหน่อย จริงๆก็ถือว่าเป็นการ